คงใช้เวลาไปเยอะพอควรแล้วเมื่อย พอทำเยอะเมื่อยพูด นะแล้วเดี๋ยวผมจะเอาออกในทางโซเชียลออกไปให้โฆษกเขาชี้แจงออกไป แล้วท่านลองเถียงมาแล้วกัน ว่าท่านทำอะไรไปแล้วบ้างท่านเสนอแต่ข้างหน้าจะทำนี่ทำโน่นแล้วทำไมท่านไม่ทำก่อนหน้านี้
ท่านประธานครับ
แล้วท่านก็มาเคลมผมอยู่นี่ไม่ได้
ท่านประธานครับ
ผมไม่ได้กล่าวถึงใครนะครับเนี่ยผมกล่าวลอยลอยไปเฉยๆ
ท่านประธานครับ
ขอโทษแล้วกันนะครับ
แล้วนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะไปตอบในโลกโซเชียลมันจะทำได้ยังไงคะท่านประธานท่านประธานทำไมไม่ควบคุมให้ท่านประธานให้ท่านนายกตอบในที่ประชุมสภาแห่งนี้และการไปตอบในโซเชียลท่านก็ไม่เคยเปิดช่องคอมเมนต์เลยนะคะแล้วพอไปตอบแล้วเนี่ยท่านจะมาคอมเมนต์ตอบว่ายังไงบ้างคะท่านประธาน
คงใช้เวลาไปเยอะพอควรแล้วเมื่อย พอทำเยอะเมื่อยพูด นะแล้วเดี๋ยวผมจะเอาออกในทางโซเชียลออกไปให้โฆษกเขาชี้แจงออกไป แล้วท่านลองเถียงมาแล้วกัน ว่าท่านทำอะไรไปแล้วบ้างท่านเสนอแต่ข้างหน้าจะทำนี่ทำโน่นแล้วทำไมท่านไม่ทำก่อนหน้านี้
ท่านประธานครับ
แล้วท่านก็มาเคลมผมอยู่นี่ไม่ได้
ท่านประธานครับ
ผมไม่ได้กล่าวถึงใครนะครับเนี่ยผมกล่าวลอยลอยไปเฉยๆ
ท่านประธานครับ
ขอโทษแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอ
ท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ
มีประท้วงอะไรเชิญครับ
จะจะบอกท่านนายกท่านนายกแป๊บเดียวครับท่านนายกครับทางบ้านโทรมาบอกว่าท่านอารมณ์หงุดหงิด อยากให้ท่านชี้แจงแบบให้เข้าใจอะครับ
เอาละครับ ครับครับ
พูดทีละเรื่องทีละประเด็นและที่พูดมาเนี่ยนโยบายพรรคเพื่อไทยหมดเลยแต่ก็ขอบคุณท่านนายกนะครับ เพียงแต่ว่าผมรับโทรศัพท์มาบอกว่าท่านนายกพูดแบบ
เอาละครับ
โหเอาหนังสือมาอ่านตามข้อบังคับข้อหกสิบเก้าก็ไม่อยากประท้วงแต่อยากให้ท่านได้อธิบายครับว่าหกปีเจ็ดปีแปดปีเนี่ยท่านทำอะไรมาบ้าง แต่ฟังดูแล้วเหมือนท่านจะหงุดหงิดตลอดเวลาแล้วเดี๋ยวผมกลับบ้านวันนี้ท่านบอกว่าฝนตกเพราะน้ำท่วมเพราะฝนตกแล้วถ้าตกทุกวันน้ำท่วมทุกวันผมกลับบ้านไม่ได้นะท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
กินเวลาคุณพีรพันธ์ธีรพันธ์คุณจุลพันธ์นะเชิญ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทยครับ เอ่อเมื่อท่านนายกได้กรุณาลุกขึ้นชี้แจงเป็นครั้งที่สองวันนะครับก็ขอบพระคุณครับในเบื้องต้นแต่ผมเนี่ย นี่เป็นนกลไกของสภาในการตรวจสอบนะครับเราใช้ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองให้สภาซักถามข้อเท็จจริงแล้วก็เสนอแนะปัญหาแต่ท่านนายกเนี่ย ท่านหนึ่งก็คือท่านลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าแล้วพวกท่านทำอะไรพวกผมเป็นฝ่ายค้านครับเรามีหน้าที่ตรวจสอบหน้าที่ในการทำในแปดปีที่ผ่านมาเป็นของคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นต้อง เอ่อเรียนฝากท่านประธานไปยังท่านนายกให้รับทราบในบทบาทที่ชัดเจน คราวนี้เนี่ยท่านประธานครับท่านนายกเนี่ยมักจะตอบคำถามสองครั้งแล้วนะครับครั้งแรกกับครั้งเมื่อสักครู่เนี่ยท่านก็ บอกว่าทำหมดแล้วนะครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่สำคัญครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยพยายามจะนำเสนอปัญหาผ่านท่านประธานไปยังทางคณะรัฐมนตรี ถ้าท่านทำตัวน้ำเต็มแก้วอย่างเช่นเมื่อสักครู่เนี่ย ปัญหาที่เรานำเสนอก็จะไม่ได้รับการตอบสนองและแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นประเด็นที่จะเป็นปัญหา ท่านพยายามยกอ้างในรางวัลต่างๆมาหลายอันรางวัลมิกกี้เมาส์รางวัลโดเรมอนอะไรออกมาหมดเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนพบเจอถ้าท่านไม่สามารถที่จะ มองเห็นถึงปัญหาและแก้ไขมันได้ถ้าประชาชนยังเดือดร้อนอยู่เช่นนี้แสดงว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ในสิ่งต่อมาครับดีใจนะครับท่านนายกฟังที่พวกผมอภิปรายแล้วก็พยายามนำเสนอนโยบายดีๆของพวกผมแต่ละพรรคการเมืองบางคนก็มีบ้างครับต้องยอมรับว่ามีการพูดถึงนโยบายของพวกเราก็ดีใจครับท่านได้เริ่มศึกษานะครับแต่ท่านอาจจะ ไม่ได้เข้าใจอย่างที่พวกผมที่ที่ใช้เวลาหลายเดือนครับกว่าจะเริ่มนโยบายแต่ละนโยบายมาแล้วท่านมาฟันธงว่างบประมาณเท่าไหร่อันนี้ทำได้ไม่ได้ท่านอาจจะไม่ได้เข้าใจถ่องแท้แต่ไม่เป็นไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เริ่มที่จะเรียนรู้ว่านี้เป็นสิ่งดีครับ ในส่วนสุดท้ายครับท่านประธานครับ ผมกราบประทานอภัยครับผมเป็นคนพูดแล้วก็ใช้คำว่าบัตรคนจนจริงๆนะครับมันคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพอดีว่าผมเห็นทางท่านนายกบ้างท่านคณะรัฐมนตรีบ้างเนี่ยเปลี่ยนชื่อครับไปเปลี่ยนชื่อเป็นบัตรลุงตู่ผมก็นึกว่าจะใช้ชื่อไหนก็ได้เห็นชาวบ้านเขาเรียกกันบัตรคนจนผมก็เรียกบัตรคนจนด้วยก็กราบประทานอภัยนะครับต่อไปนี้ท่านนายกก็ ใช้คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอย่าไปเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองมันดูจะ ไม่ถูกต้องและอาจจะขัดรัฐธรรมนูญในเรื่องของการที่ใช้ งบประมาณของรัฐไปหาเสียงด้วยนะครับพวกผมก็จะใช้คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับก็ตรงกันครับขอบพระคุณครับ
ครับ เชิญเลยครับ
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
เชิญครับ
ค่ะประท้วงข้อเก้านะคะการควบคุมการประชุมค่ะท่านประธานคะเมื่อสักครู่นี้นะคะมีการถามการอภิปรายไม่ไว้วางใจในที่ประชุมแห่งนี้แล้วนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะไปตอบในโลกโซเชียลมันจะทำได้ยังไงคะท่านประธานท่านประธานทำไมไม่ควบคุมให้ท่านประธานให้ท่านนายกตอบในที่ประชุมสภาแห่งนี้และการไปตอบในโซเชียลท่านก็ไม่เคยเปิดช่องคอมเมนต์เลยนะคะแล้วพอไปตอบแล้วเนี่ยท่านจะมาคอมเมนต์ตอบว่ายังไงบ้างคะท่านประธาน แล้วท่านทำไมไม่ควบคุมตักเตือนนายกรัฐมนตรีว่าทำไมไม่ให้เกียรติที่ประชุมแห่งนี้ตอบคำถามที่ถามในสภาแห่งนี้จะหนีไปไหนคะจะไปหนีไปตอบในโลกโซเชียลอันนี้คือการโกหกชัดๆค่ะท่านไม่เคยเปิดช่องคอมเมนต์เลยค่ะ
จบยังครับ
จบค่ะ
ครับ ใครจะไป ตอบไหนๆนั้นเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของแต่ละคน